สวัสดีครับ วิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกับ soccer99 ครับ ไปดูตัวเต็งประจำวันจันทร์ที่ 15 มกราคมนะครับ ในรายการของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ ผมหยิบยกคู่ของอตาลันต้านะครับ พบกับโฟซิโนเน่นะครับ ช่วงเวลา 02:45 ค่ำคืนนี้ครับ ก็ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในวันนี้กันนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ1 ซับสไครบ์กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ ไปดูสถิติ 3 นัดที่ทั้งคู่เคยเจอกันนะครับก็เป็นฝั่งของอตาลันต้าครับเก็บชัยไปได้ 2 และก็โฟซิโนเน่เก็บชัยไป 1 นะครับเกมล่าสุดครับที่บ้านของโฟซิโนเน่นะครับเป็นฝ่ายชนะไปได้ 2-1 นะครับไปดูฝั่งเจ้าบ้านครับ 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการตอนนี้ชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 ครับล่าสุดครับไปชนะทางด้านของเอซีมิลานมาได้1-2 ครับเกมคืนนี้นะครับโดยฝั่งของอตาลันต้านะครับกุนซือจานเปียโร กัสเปเรนีนะครับผลงานในลีกเนี่ย5เกมหลังพวกเขาคว้าชัยไปได้ 3 นะครับส่วนความพร้อมก่อนเกมวันนี้นะครับนอกจากจะไม่มีอาเดโมลาลุกแมนครับที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติไนจีเรียนะครับในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นขณะที่ตัวเดียงนะครับยังเป็นหน้าเดิมๆทั้งหมดครับการจัดทัพวันนี้น่าจะมาระบบหน้าต่ำครับ 3-4-1-2 ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางเทิร์นคูฟไมเนอร์นะครับคอยปั่นเกมสนับสนุนสองหัวงอกแดนหน้าอย่างจานลูกาสกามากาและก็ชัสเดอะเคเตเลเล่นะครับลงล่าตะข่ายร่วมกันในเกมค่ำคืนนี้ครับ ก่อนจะไปดูฝั่งทีมเยือนกันนะครับตอนนี้ทางเว็บไซต์ soccer99 นะครับมีช่องทางดูบอลสดดูบอลฟรีกันแล้วนะครับอย่าลืมเข้ามาหมั่นเข้ามาสนุกกันได้ครับในลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับหรือแอดไลน์ @soccer1 ได้เลยครับไปดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับตอนนี้ 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะ 1 แพ้ถึง 4 นัดครับล่าสุดไปแพ้กับยูเวนตุสมา 4-0 เลยครับ เกมคืนนี้ครับฝั่งของทีมเยือนนะครับของกุนซือยูซิบิโอ ดิฟรานเชสโกนะครับผลงานในลีกช่วงหลังนี้ก็ถือว่าย่ำแย่ครับไม่ชนะมา 6 เกมติดต่อกันแล้วนะครับความพร้อมก่อนเกมวันนี้จะขาดเปียจิฟอตตาลี่นะครับผู้รักษาประตูสำรองที่โดนแบนนะครับขณะที่ตัวเจ็บนะครับมีแต่หน้าเดิมๆนะครับจะเป็นเซกิโอคาไลครับริคาโดมาคิซ่าและก็ไคเม่บาเอสครับก็เป็นหน้าเดิมๆจริงๆนะครับการจัดทัพวันนี้ครับจะมาระบบ 3-4-2-1 ครับแนวรุกจะวางอับดุลรามานราหุยนะครับกับมาติยัสโซเล่นะครับคอยปั่นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวงอกตัวเป้าอย่างไคโอฮอเก้นะครับลงรัตข่ายเกมค่ำคืนนี้แน่นอนครับ สำหรับตัวนี้ครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างอตาลันต้าเนี่ยพวกเขามีผลงานเกมในบ้านที่ดีนะครับเพราะว่าชนะมา 3 เกมติดต่อกันครับแถมเมื่อกลางสัปดาห์ในศึกของโคปาอิตาเลียนะครับพวกเขาก็เพิ่งจะเฉือนชนะ AC ไปได้ 2-1 อีกด้วยฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมจริงๆนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับโฟซิโนเน่ครับผลงานก็ เข้าขั้นเลวร้ายนะครับแพ้มา7เกมติดต่อกันนะครับโดยแฮนดิแคปวันนี้ที่เปิดมาครับให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกควบลูกครึ่งแนะนำครับอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะอตาลันตาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีครับฟอร์มเกมในบ้านแข็งแกร่งกันมากๆครับคือถือว่าอยู่ในช่วงที่มั่นใจแบบสุดๆครับแมตช์นี้เนี่ยเชื่อว่าพวกเขาจะเดินหน้าไล่บทขยี้ทีมเยือนได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดครับจบที่อตาลันตาชนะไป3-1ครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ในวันนี้นะครับหากท่านไหนครับต้องการอยากเป็นครอบครัวเดียวกับทาง soccer99 ครับสามารถ เข้ามาได้ครับในลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับจะมีกลุ่มแจกทีเด็ดและอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ